เอาล่ะต้องขอสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมเมตตี้นะ อืมคลิปนี้ก็จะเป็นการอัปเดต patch note นะของเกม Counter Strike เนาะ Nexon Studio ประจำวันที่ ยี่สิบ เนาะ ยี่สิบ มีนา เราก็มาดูกันเลยดีกว่านะมีอะไรมาใหม่บ้างนะ อันดับแรกเนาะมีด่านใหม่นะครับ ชื่อว่า Pipeline เนาะ อ่า หน้าตาประมาณนี้เลย โดยโหมดที่สามารถเล่นด่านนี้ได้จะมี Team Deathmatch Team Deathmatch เอ ไอ Deathmatch Deathmatch เอ ไอ Gun Deathmatch Zombie Zombie ที่ไม่ถึง Zombie Bot นะครับ Zombie Classic Zombie Mutant Zombie Hero Zombie Z Zombie Evolution Super Soldier และ All Star นะครับ อ่า ด่าน Hideout มีการอัปเดตใหม่นะครับ โดยเราสามารถซื้ออาวุธที่ไหนก็ได้โดยการกด B สามารถเสกซอมบี้จากที่ไหนก็ได้โดยการกด B แล้วก็ลบ object บางอย่างออกจากเกมนะฮะ อ่า ออกจากด่านเนาะ แล้วก็มีฟีเจอร์ใหม่นะครับ เราสามารถ test อาวุธโดยการใส่ part หรือตีบวกได้โดยการกด P แล้วก็มีการเพิ่มโครงสร้างด่านยอดนิยมเนาะใน Hideout อืม ประมาณนี้ ต่อไปนะครับ Studio Mode อัปเดตเนาะ มี tree ใหม่เข้ามาก็จะเป็น Tree Fairy Tail เนาะ แล้วก็จะมี ด่านไฮซีด่านใหม่นะครับ อ่า ก็คือด่านนี้เลย เป็น Fairy Tail Land เนาะ แล้วก็มีการ ปรับปรุงระบบ mission เล็กน้อยนะครับ จะเป็นการปรับปรุง อ๋อ ในการ บอก วันหมดของ mission น่าจะประมาณนี้ แล้วก็ระยะเวลาของ mission ที่เหลือ อ๋อ โอเค แล้วก็มีการปรับปรุงในระบบส่งของเนาะ ซึ่ง เอาจริงๆของเซิร์ฟ Nexon มันไม่มีประโยชน์เพราะว่าไม่มีระบบส่งของตั้งแต่แรกเนาะ อันนี้ก็ขอข้ามเลยแล้วกันเนาะ หรือถ้าใครอยากอ่านก็เดี๋ยวผมจะ แปะโน้ตไว้ให้แล้วกันเนาะ ถ้าอยากอ่านกัน อันนี้ผมข้ามแล้วกันนะ ต่อไปนะครับ กิจกรรม Daily Box เนาะ Daily Bonus Box อ่า เงื่อนไขก็คือภารกิจแรก ให้เราเล่น สี่สิบ นาทีเนาะ จะได้รับ หนึ่ง Bonus Box หนึ่งครั้งต่อวัน และเคลียร์ Zombie Scenario ให้ได้ หนึ่งร้อย คิว ห้า นาทีขึ้นไปใน ระดับความยาก Hard หรือสูงกว่าเนาะ ก็จะรับหนึ่ง หนึ่งกล่องเช่นกัน mission ที่สอง อ่า ให้เราทำการเคลียร์ ภารกิจ สอง อันแรก สองอันแรกเนาะจาก mission หนึ่ง อืม ได้รับอีกหนึ่งกล่อง หรือเปล่า อ๋อ ไม่ใช่ครับ ขออภัย อ่า mission นี้เป็นจากข้างล่างเนาะ อ่า ไม่ใช่เก็บไม่เกี่ยวกับข้างบน ให้เคลียร์ อ่า สองในสามภารกิจตาม list ข้างล่างก็จะมี เข้าไปเช็คที่ อ่า เข้าไปเช็ค mission ใน Event Mission ทุกครั้ง อ่า ซื้อ Point Decoder หรือ Card Decoder ก็ได้หนึ่งครั้ง แล้วก็ส่งสำรวจหนึ่งครั้ง อืม เลือกเอานะ สองในสาม ก็จะได้รับหนึ่งกล่อง แล้วก็ภารกิจที่สาม เมื่อคุณได้รับ bonus box สามกล่อง จะได้รับ อ่า Event Decoder หนึ่งชิ้นในวันถัดไป อ่าฮะ ส่วนของข้างในกล่องก็มีหน้าตาประมาณนี้เลยนะฮะ ก็เหมือนเดิม <laughs> แล้วก็จะมีกิจสะสมเนาะ กิจสะสมของอีเวนต์นี้จะมีคาร์ดและทานอย่างละเจ็ดชิ้น โอเค bonus box ได้น่าจะได้วันละสามกล่อง อือฮึโอเค ส่วนอันนี้ก็จะเป็นกิจ อ่า ผู้เล่นใหม่แล้วก็ผู้เล่นที่กลับมาเล่นนะฮะ ก็มีการปรับของเล็กน้อย เออ รอบนี้แจกเป็น Transcendent แล้วเหรอ อ๋อ เป็น point นี่หว่า อ๋อ ทานพาร์ท อันนี้ก็น่าจะเหมือนเดิม ส่วนอันนี้ก็ของรางวัล login supply box เหมือนเดิมเนาะ รีวันเฉยๆ อ่า ส่วนอาวุธใหม่นะครับ อ่า เซลฟิตเนาะ เซลฟิตเป็นอาวุธลึกลับที่ อ่า มีความสามารถเนาะ ใช้ อ่า พลัง พลังแห่งลมเนาะ อ่า พลังวิญญาณลมที่สามารถส่งตัวเองลอยขึ้นไปบนฟ้าได้ หรือจะส่งซอมบี้ขึ้นลอยบนฟ้าได้ประมาณนั้น อ่า อาจจะ อาจจะพูดติดขัดหน่อยต้องขออภัยด้วยครับ แล้วก็กิจกรรมการันตีนะ ถ้าเปิด Decoder ครบ สามร้อย point นะ ก็จะได้รับอาวุธนี้ถาวรโดย ถ้าเปิดพานธรรม Transcendent ธรรมดาจะได้รับหนึ่งแต้ม ส่วน Premium Transcendent จะได้รับ หก แต้มนะครับผม แล้วก็มีการแก้ไขบั๊กนะครับ ก็จะมีแก้ไข Whipsaw Special Feature ที่ทำงานไม่ถูกต้องเนาะใน Scenario Mode อ่า แก้ไขโมเดล shop ของ เอ็ม สามสี่ Amba เนาะ แล้วก็แก้ไขการ Deathmatch เมื่อเลือกบางด่านแล้วจำนวนคนลดลง แก้ไข Zombie Scenario เมื่อเรา ที เอ็กซ์ ที สามร้อย และ missile ไม่ออก แก้ไข Zombie Mutant ในบางกรณีที่ทำให้ซอมบี้เกิดอมตะ อ่า นี่แก้ไข Elite Monster เนาะที่มีการแสดงผลผิดพลาดเนาะ แล้วก็แก้ไข อ่า Gearball Viper ค่า stun หายไป แก้ไข Lock Breaker คลิกขวา Display หรือ Animation ไม่ถูกต้อง อ่าแก้ไข Python Desperado มีการแสดงผลที่ไม่ถูกต้องเนาะในใน shop เนาะหรือในคลังของเรา อ่าแก้ไข Team Deathmatch มีจุด spawn ที่มากเกินไปเนาะอืม เมื่อเราเปิดฟังก์ชันสลับฝั่ง แล้วก็สุดท้ายแก้ไขอ่า tip นะ tooltip ของไอเทมบางอย่างที่หายไปเนาะหรือมันถูกปิดใช้งานอยู่อ่าโอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ patch note ของวันนี้เนาะถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอถัดไปนะครับ สวัสดีครับ เจอกันนะครับผม